บทที่ สามสิบ เขามองไปที่ผู้เฒ่าแห่งตระกูลชีแล้วพูดเบาๆ นิกายนั้นชื่ออะไรและนิกายไหน ผู้เฒ่าแห่งตระกูลชีดูลังเลและลูก้าก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วถามอีกครั้ง มีปัญหาอะไร ผู้อาวุโสคุณต้องระวังมีข่าวลือบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญด้านขอบเขตความคิดเข้าร่วมในนิกายของพวกเขา คนหลังพูดอย่างกังวล ผู้เชี่ยวชาญลาก่อน นี่เป็นเพียงโลกมนุษย์มันจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบไหนก่อนหน้านี้ฉันรู้สึกว่าคนที่แข็งแกร่งกว่าเพียงคนเดียวในโลกนี้อยู่ในจุดสูงสุดของวอยเรียวซึ่งคนที่เรียกว่าผู้พิทักษ์แห่งวุเกียแต่มันก็เป็นมดด้วยในสายตาของฉัน ลูก้ามองไปที่ผู้เฒ่าแห่งตระกูลชีแล้วดุ ฝ่ายหลังรู้สึกประหม่าและชี้ไปยังทิศทางที่แน่นอนและพูดด้วยเสียงต่ำ นิกายของพวกเขาเรียกว่านิกายเมาหัวซึ่งอยู่ในนิกายโบราณในวุเกีย ลูก้ามองไปที่ทิศทางของนิกายภูเขาหัวและยกมือขึ้นด้วยความว่างเปล่า มือของเขาใหญ่ขึ้นและปรากฏเหนือสำนักภูเขาหัว นิกายขยะแขยงนี้ยั่วยุสาวกของที่นั่งนี้ ดังนั้นพวกเขาจะถูกทำลาย เขากล่าวเบาๆแต่เสียงของเขาสง่างามมากและได้ยินไปทั่วโลก นิกายเมาหัวถูกทำลายอย่างกระทันหันด้วยฝ่ามือเดียว มือของเขาค่อยๆกลับคืนสู่รูปแบบเดิมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตระกูลที่ตกตะลึงและตกตะลึงในขณะนี้ ชินโตยังมองดูอาจารย์ของตัวเองด้วยความชื่นชม และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะแข็งแกร่งขึ้น ลูก้ามองไปที่ตระกูลชีและในที่สุดก็ตกเป็นบรรพบุรุษหากเป็นตระกูลชี คุณชื่ออะไร เขาถามเล็กน้อย ผู้อาวุโสฉันชื่อซาวิชี บรรพบุรุษหากตระกูลจิกล่าวด้วยความเคารพ เพียงสะบัดนิ้วอาณาจักรของซาบี้ก็เพิ่มขึ้นและหยุดอยู่ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าที่กลับมา ฉันได้ยกระดับอาณาจักรของคุณอย่างเต็มที่ และตอนนี้คุณคือบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ เขากล่าวเบาๆ ขอบคุณท่านลอร์ด ซาวีชีรู้สึกตื่นเต้นในขณะนี้เขาคุกเข่าลงทันทีและพูดด้วยความขอบคุณ จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าพลังของเขาแข็งแกร่งที่สุด แต่เมื่อเขามองไปที่ลูก้าเขาก็ตัวสั่นและเต็มไปด้วยเหงื่อเย็น ลูก้าโบกมือและกองทรัพยากรก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา เขามองไปที่ซาบี้และสมาชิกคนอื่นๆของตระกูลชิ ทรัพยากรเหล่านี้สามารถทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นเป็นเวลา ห้าพัน ปี หลังจากพูดแล้วเขาก็คิดอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจ ตอนนี้ฉันจะให้สองภารกิจแก่คุณ เขาพูดเบาๆ สมาชิกทุกคนในครอบครัวที่ตั้งใจฟังและรอคำแนะนำ อย่างแรกพ่อแม่ของชินโตจะต้องถูกฝังไว้เพื่อเป็นเกียรติสูงสุดในครอบครัวของคุณ คุณทำได้ไหม ครับนายท่านเราจะจัดการให้เดี๋ยวนี้ ผู้เฒ่าแห่งตระกูลรีบกล่าว ลูก้าพยักหน้าและจริงจัง ประการที่สองฉันต้องการให้คุณสร้างรูปปั้นของฉัน แน่นอนว่าสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้ ฉันไม่มีหน้าแต่ก็โอเคคุณเพียงแค่ต้องสร้างรูปปั้นของฉัน และทั้งโลกจะต้องรู้ว่าฉันมีตัวตนอยู่ แม้ว่าฉันจะไม่ใช่จากโลกนี้ เขาพูดช้าๆและตระกูลชีก็มองเขาด้วยความเคารพ พระเจ้าข้าหากคนอื่นถามว่าพระองค์ชื่ออะไร ข้าพระองค์จะตอบได้อย่างไร ซาบี้ที่มองดูเขาแล้วถามด้วยความเคารพ ลูก้าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยน้ำเสียงมาเจสติก เรียกฉันว่าเทพสวรรค์ก็ได้ เขาได้ชื่อนั้นมาจากวิชาฟิสิกส์ของเขา อย่างไรก็ตามมันมาจากโลกมนุษย์เท่านั้นที่จะได้รับศรัทธาเพิ่มเติม เทพสวรรค์ สมาชิกในครอบครัวที่รู้สึกได้ถึงคลื่นลูกใหญ่ในใจทุกครั้งที่พูดชื่อ ในที่สุดดวงตาของลูก้าก็จ้องมองที่ชินโตในขณะนี้ เจ้าหนูฉันได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของคุณแล้ว และถึงเวลาออกเดินทางอย่างเต็มที่แล้ว เขาพูดเบาๆ อาจารย์พวกเราจะไปไหนกัน ชินโตถามด้วยเสียงแผ่วเบาและคนอื่นๆก็ฟังด้วยเช่นกัน ลูก้ายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าเรากำลังจะไปสู่อาณาจักรบน หลังจากนั้นลูก้าก็ทำลายเดอะวอยและออกจากโลกมนุษย์ไปพร้อมกับลัทธิชินโต เมื่อพิจารณาดูการหายตัวไปของลัทธิชินโต สมาชิกตระกูลที่มีสีหน้าซับซ้อนมาก จุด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 สองปีผ่านไปนับตั้งแต่ตำหนักลับสวรรค์ประกาศรายชื่อ โลกทั้งโลกมีชีวิตชีวาอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อัจฉริยะรุ่นเยาว์หลายคนจากครอบครัวที่แตกต่างกันเริ่มเปรียบเทียบกัน กองกำลังระดับสูงเกือบทั้งหมดรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับการกระทำของตำหนักลับสวรรค์ในพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ ตระกูลโบราณเหล่านั้นโดยเฉพาะเผ่ามังกรก็รู้เกี่ยวกับตำหนักลับสวรรค์เช่นกัน พวกเขายังรู้ด้วยว่ากองกำลังลึกลับนี้มักจะเผยแพร่รายชื่อและให้รางวัลอยู่เสมอ พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ ลูก้าและคนอื่นๆกำลังเพลิดเพลินกับบาร์บีคิวในขณะนี้ สาวกสามคนของเขาล่าสัตว์ร้ายเพื่อเป็นอาหารกลางวันของพวกเขา นอกเหนือจากพลังสวรรค์ของเขาแล้ว สาวกของเขาและลูกศิษย์ของผู้เฒ่าทุกคนยังได้ฝ่าฟันอุปสรรครวมทั้งเขาด้วย ชื่อ ลูก้าเซเลสเทียล ตัวตน หัวหน้าศาลาลับแห่งสวรรค์ อาณาจักร จุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ดวงตาแห่งความจริง คะแนนสวรรค์ ห้าล้าน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ กิเลนสวรรค์ ฟีนิกซ์สวรรค์ หมาป่าสวรรค์ พลังแห่งสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ ผู้ส่งสารจากสวรรค์ ผู้อาวุโสบนสวรรค์ ผู้พิทักษ์บนสวรรค์ สาวใช้บนสวรรค์ บรรพบุรุษบนสวรรค์ บัตเลอร์บนสวรรค์ นักฆ่าแห่งสวรรค์ ผู้รับใช้บนสวรรค์ ผู้รักษาประตูแห่งสวรรค์ ครั้งนี้เขาได้เก็บคะแนนสวรรค์ไว้มากมาย และเขากำลังคิดว่าเขาจะรวมคนตัวเล็กๆไว้ในศาลาด้วยหรือไม่ สาวกคนแรกของเขาเวนิสได้มาถึงขั้นแรกของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าแล้ว และสาวกคนที่สองของเขามี อาร์ เอส ขั้นที่สามของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า ร่างกายของกาลเวลาและอวกาศนั้นชั่วร้ายจริงๆ ศิษย์คนที่สามของเขาชิโนะได้อยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากแล้ว ในช่วงสองปีนี้เขาฝึกฝนอย่างหนักและลูก้าช่วยให้เขาตื่นขึ้นและเข้าใจร่างกายที่วุ่นวายห้าองค์ประกอบของเขา สำหรับลูกศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่สาม เรเวนมีระดับแปดของอาณาจักรวิญญาณแล้วเช่นเดียวกับคริสตัลที่เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่สี่ บทที่สามสิบเอ็ด ร่างกายทั้งสองของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอีกระดับหนึ่งด้วย สำหรับฝาแฝดนั้นสาวกของผู้อาวุโสที่หกได้อยู่ในจุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนแล้ว ดอกบัวโบราณช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ลูก้ายังตั้งชื่อให้พวกเขาด้วยว่า เพสวรรค์ซึ่งก็คือดอกบัวขาวและเพจซีเลสเทียลอซึ่งเป็นดอกบัวสีเขียว ลูก้าตัดสินใจรวมพวกเขาไว้ในรายชื่อที่เขากำลังจะเผยแพร่ยกเว้นลูกศิษย์ที่อายุน้อยที่สุดเพราะร่างกายโกลาหลห้าองค์ประกอบนั้นต้องห้ามเกินไป ระบบจำนวนแต้มสวรรค์ที่จำเป็นในการเผยแพร่รายชื่ออัจฉริยะสามสิบอันดับแรกในอาณาจักรบนทั้งหมดรวมรางวัลของพวกเขาด้วย เขาถามระบบในใจอย่างเงียบๆ โฮสต์คุณเพียงแค่ต้องการ หนึ่งแสน คะแนนสวรรค์สำหรับรายการและ สองแสน คะแนนจากสวรรค์สำหรับรางวัล ลูก้าขยับความคิดและแลกเปลี่ยนรายชื่ออัจฉริยะทันที เขาดูข้อมูลตรงหน้าแล้วพยักหน้าเล็กน้อย ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขารู้เกี่ยวกับกองกำลังระดับสูงทั้งหมดในอาณาจักรบนแล้ว มีตระกูลอมตะหกตระกูลที่อยู่ในกองกำลังสูงสุด ได้แก่ตระกูลเซียวตระกูลหลินตระกูลหลี่ตระกูลซูตระกูลหลูและตระกูลเฉิน นอกจากนี้ยังมีกองกำลังจำนวนมากที่เป็นของ Top Forces เช่น Immortal Academy Immortal Sword Sect และ Immortal Chu Dynasty สำหรับตระกูลโบราณพวกเขามี ตระกูลมังกร ตระกูลฟีนิกซ์ ตระกูลอีกาทองคำ ตระกูลกิเลน ตระกูลเผิง ตระกูลจิ้งจอกและตระกูลเสือขาว นอกจากนี้ยังมีกองกำลังระดับสูงหลายกองกำลังในอาณาจักรบนที่ลึกลับมากและมักปรากฏอยู่ในโลก เช่น เผ่าพันธุ์เอลฟ์เผ่าหิน ชีเผ่าอสุราและเผ่าพันธุ์ปีศาจ ลูก้ามองดูท้องฟ้าแล้วถอนหายใจเขาไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตของเขาจะต้องพบเจอกับสิ่งแปลกประหลาดและโลกที่แตกต่างมากมาย ทันใดนั้นผู้ฝึกฝนทุกคนในอาณาจักรบนก็มองดูท้องฟ้าเพราะมีแสงสีขาวแปลกๆปรากฏขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถมองเห็นม้วนหนังสือขนาดใหญ่ได้ทั่วทั้งโลกที่สมบูรณ์แบบ รายชื่ออัจฉริยะ ผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีตามรายชื่อด้านล่างจะได้รับรางวัลอย่างไม่เห็นแก่ตัว เสียงอันสง่างามดังก้องไปทั่วอาณาจักรบน ผู้ฝึกฝนทุกคนตกตะลึงและบางคนก็ตื่นเต้นทันทีที่หวังว่าพวกเขาจะอยู่ในรายชื่อ ยังจีเนียสหลายคนจากกองกำลังระดับสูงเหล่านั้นมั่นใจว่าพวกเขาจะอยู่ในอันดับต้นๆ ของรายการ แสงสีขาวสว่างขึ้นเมื่อมีเนื้อหาปรากฏในม้วนคัมภีร์ อันดับ สามสิบ แองเจโลนิโกเขาเป็นบุตรแห่งโชคความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนพลัง ไม่มี รางวัล ยาเซนคิง อันดับ ยี่สิบเก้า นิโกเย่ผู้เฒ่าผู้แก่แห่งตระกูลเย่ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรนักบุญพลัง ตระกูลเย่ชั้นหนึ่ง รางวัล เซนคิงพิวและอิมมอร์ทัลฟรุต อันดับ ยี่สิบแปด แอรินบลูนักบุญที่อายุน้อยที่สุดของเอลฟ์ ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรนักบุญพลัง เผ่าพันธุ์เอลฟ์ที่ซ่อนอยู่ รางวัล เซนคิงพิวและวอเตอร์ไลฟ์ อันดับ ยี่สิบเจ็ด โอเบนโมจักรพรรดิหนุ่มความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรนักบุญกองกำลัง ตระกูลโมชั้นหนึ่ง รางวัล เซนคิงพิวและสปิริตอาร์ติแฟกต์ อันดับ ยี่สิบหก แกตโกเทพบุตรแห่งตระกูลเพลงจุดแข็ง ระยะเริ่มต้นของนักบุญราชากองกำลัง ตระกูลเพลงโบราณ รางวัล สิ่งประดิษฐ์ระดับความว่างเปล่า เมื่อดูการจัดอันดับ ห้า อันดับแรกข้างต้น ผู้ฝึกฝนทุกคนก็ตกตะลึงและตกตะลึง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเห็นรางวัลตำหนักลับสวรรค์นั้นคู่ควรกับชื่อของพวกเขาจริงๆ บางคนค่อนข้างตกใจเพราะเกือบทั้งหมดอยู่ในอาณาจักรเซียนตั้งแต่อายุยังน้อย คุณต้องรู้ว่าการจัดอันดับมีอายุต่ำกว่า ห้าสิบ ปีเท่านั้น เกือบทุกคนเคยได้ยินชื่อคนในรายชื่อมาก่อน พวกเขามีความพิเศษและมีความสามารถตั้งแต่อายุยังน้อยจริงๆ บางคนสามารถต่อสู้กับคนรุ่นเก่าได้แบบตัวต่อตัว ทันใดนั้นแสงด้านบนก็ขยับอีกครั้งและมีอันดับใหม่ปรากฏขึ้นในม้วนหนังสือ อันดับ ยี่สิบห้า ลีตงบุตรพระเจ้าแห่งตระกูลอีกาทองคำ ความแข็งแกร่ง ช่วงเริ่มต้นของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง เผ่าโบราณอีกาทองคำ รางวัล พลังวิญญาณสามเส้น อันดับ ยี่สิบสี่ ร็อกซี่กริดเทพีแห่งเผ่าจิ้งจอกความแข็งแกร่ง ขั้นกลางของอาณาจักรเซียนราชัน กองกำลัง เผ่าจิ้งจอกโบราณ รางวัล ยาเม็ดความงามอมตะ อันดับ ยี่สิบสาม แกสเตอร์ เอส เอช ไอ บุตรพระเจ้าแห่งตระกูล เอส เอช ไอ ความแข็งแกร่ง เวทีกลางของอาณาจักรกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ กองกำลัง ตระกูล เอส เอช ไอ ที่ซ่อนเร้น รางวัล สิ่งประดิษฐ์ระดับวอยคิง อันดับ ยี่สิบสอง มาดริดหลูบุตรพระเจ้าของตระกูลหลูเขามีร่างกายการต่อสู้นับร้อยความแข็งแกร่ง ขั้นปลายของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ตระกูล แอล ยู อมตะ รางวัล ชุดเกราะต่อสู้ระดับดาว อันดับ ยี่สิบเอ็ด จับชูมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์ชูเขามีกระดูกสีม่วงทองความแข็งแกร่ง ขั้นปลายของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ราชวงศ์ชูอมตะ รางวัล ผลไม้สีม่วงทอง บูม เป็นอีกครั้งที่อาณาจักรบนทั้งหมดตกตะลึงเพราะการจัดอันดับ พวกเขาไม่คาดคิดว่าอัจฉริยะเกือบทั้งหมดในรายการจะมาจากกองกำลังเกินไป พวกเขายังประหลาดใจเพราะการปรากฏตัวของกลุ่ม เอส เอช ไอ และ เอล ที่ถูกซ่อนอยู่เสมอ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือการเปิดเผยร่างกายของเทียนจิโอ พวกเขายังประหลาดใจด้วยเหตุนี้ สำหรับรางวัลผู้ปลูกฝังทุกคนแสดงท่าทีอิจฉา โดยเฉพาะผลไม้สีม่วงทองมันสามารถช่วยให้คุณปลุกพลังฟิสิกส์อื่นหรือเสริมความแข็งแกร่งให้กับฟิสิกส์ของคุณในระดับที่แตกต่างกัน ผู้คนจากเขตต้องห้ามเฮวีมีน้ำใจจริงๆ เกือบทุกคนคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เทียนเจี้ยวหลายคนที่ไม่พอใจในรายการเริ่มท้าทายคนอื่นๆ แต่พวกเขาก็ล้มเหลวเช่นกัน แม้แต่ผู้ฝึกฝนบางคนก็พยายามเสี่ยงโชคเพื่อท้าทายอันดับ สามสิบ แต่พวกเขาก็กลายเป็นก้าวสำคัญเช่นกัน ผู้ฝึกฝนทุกคนดูรายชื่อด้านบนอย่างถี่ถ้วนและอดทนรออันดับสูงสุด ยี่สิบ อันดับแรกเกือบทั้งหมดมีความคาดหวังและต่างตื่นเต้นกับข้อมูลที่กำลังจะเปิดเผย หลังจากผ่านไปหนึ่งวันแสงด้านบนก็เคลื่อนอีกครั้งและผู้ฝึกฝนทุกคนก็มองดูท้องฟ้า อันดับใหม่ปรากฏขึ้น อันดับ ยี่สิบ ฟานูไคลินเทพบุตรแห่งตระกูลกิเลนเขามีเลือดของกิเลนอมตะความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ตระกูลกิเลนโบราณ รีวัตสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ บทที่ สามสิบสอง อันดับ สิบเก้า อีวอริลอซูเทพบุตรแห่งตระกูลซูเขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งสายฟ้านรก ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์ พลัง ตระกูลซูอมตะ รางวัล Supreme Blood Essence อันดับ สิบแปด เปเซเลสเทียลลูกศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่หกของตำหนักลับสวรรค์เธอมีร่างของดอกบัวเขียวโบราณ ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ รางวัล Green Lotus Essence อันดับ สิบแปด เพสวรรค์ลูกศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่หกของตำหนักลับสวรรค์เธอมีร่างของดอกบัวขาวโบราณความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ รางวัล White Lotus Essence อันดับ สิบเจ็ด อปอกเชนบุตรพระเจ้าแห่งตระกูลเชนเขามีร่างกายเพชรสวรรค์ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรราชาศักดิ์สิทธิ์ พลัง ตระกูลเฉินอมตะ รางวัล พลังงานสีม่วงสามอัน อันดับ สิบหก เอสเมรันดาลินเทพีแห่งตระกูลลินเธอมีร่างกายตามธรรมชาติแห่งสวรรค์ ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ตระกูลหลินอมตะ รางวัล กฎธรรมชาติห้าเส้น รายการด้านบนหยุดอีกครั้งและผู้ฝึกฝนทุกคนหมายว่ามีเพียงห้าอันดับเท่านั้นที่จะปรากฏในทุกอันดับ แต่พวกเขาทั้งหมดตกตะลึงเพราะรูปลักษณ์ของดอกบัวโบราณคู่และร่างศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือร่างกายของดอกบัวทั้งสองมีอาจารย์หนึ่งคนและเป็นผู้อาวุโสคนที่หกของพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หลายคนกำลังทำรายการอยู่เช่นกัน และพวกเขาทั้งหมดมองไปที่ทิศทางของพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์อย่างเคร่งขรึม หากดอกบัวโบราณทั้งสองเติบโตขึ้น ความเป็นไปได้ที่จะก้าวข้ามอาณาจักรจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่และสูงกว่านั้นก็สูงมาก พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ ดูสิพี่สาวชื่อของเราอยู่ในรายชื่อ เด็กสาวหน้าเหมือนเด็กอายุ สิบสี่ พูดด้วยน้ำเสียงร่าเริงเธอสวมชุดเดรสสีเขียวอ่อนพร้อมดีไซน์โบราณที่ซับใน เฟียก็ดูรายการแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เพจเร็วๆนี้เราจะแข็งแกร่งขึ้นและครองรายการได้ ลูก้ามองพวกเขาด้วยรอยยิ้มข้างๆเขาเป็นกลุ่มคนแก่และผู้หญิงพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้อาวุโสของศาลาลับสวรรค์ เขาให้ผู้เฒ่าคนนี้ทำสิ่งต่างๆในพื้นที่ต้องห้ามเพราะพวกเขามักจะซ่อนตัวอยู่ในโลกใบเล็ก สาวกทั้งสามและหลานชายของเขาออกไปแล้วในขณะนี้ ตอนนี้พวกเขากำลังเดินทางไปในดินแดนที่แตกต่างกันและอาณาจักรอื่นๆที่ต่ำกว่า จึงเหลือเพียงดอกบัวคู่ในเขตหวงห้ามสวรรค์ เพราะในร่างมนุษย์มีอายุเพียง สิบสี่ ปีแม้จะดำรงอยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณก็ตาม หลังจากไม่กี่วัน รายการด้านบนสว่างขึ้นอีกครั้งและอันดับใหม่ได้ปรากฏในคัมภีร์ ผู้ปลูกฝังทุกคนหยุดงานของตนเองเพียงเพื่อดูรายการด้านบน อันดับ สิบห้า กิดิยนไปบุตรพระเจ้าแห่งเผ่าเสือขาวเขามีร่างกายเสือดุร้ายสวรรค์ความแข็งแกร่ง ขั้นที่สามของอาณาจักรวิญญาณพลัง เผ่าพยัคฆ์ขาวโบราณ รางวัล หัวใจของสัตว์สวรรค์ อันดับ สิบสี่ เอลานอร์ไอวี่เธอเป็นสาวเอลแห่งกลุ่มเอล เธอมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งวิญญาณ ความแข็งแกร่ง ขั้นที่ห้าของอาณาจักรวิญญาณกองกำลัง เผ่าพันธุ์เอล รางวัล น้ำพุอมตะแห่งชีวิต อันดับ สิบสาม ชาเบียลักกี้เขาเป็นที่นั่งแรกของ Immortal Academy เขาเกิดมาพร้อมกับหยินและหยางแห่งสวรรค์เสร็จ ขั้นที่เจ็ดของอาณาจักรวิญญาณพลัง สถาบันอมตะ รางวัล ผลไม้หยินและหยาง อันดับ สิบสอง แอสตริดเฟิงเทพีแห่งเผ่าฟีนิกซ์เธอมีร่างของฟีนิกซ์น้ำแข็งบริสุทธิ์บริสุทธิ์ ความแข็งแกร่ง ระดับที่แปดของอาณาจักรวิญญาณกองกำลัง เผ่าฟีนิกซ์โบราณ รางวัล ลูกแก้วพลังน้ำแข็งและไฟ อันดับ สิบเอ็ด คริสตันวีเธอเป็นลูกศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่สี่ของตำหนักลับสวรรค์ เธอมีร่างน้ำแข็งสวรรค์ความแข็งแกร่ง ขั้นที่แปดของอาณาจักรวิญญาณพลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ รางวัล Supreme Ice Essence แสงเหนือท้องฟ้าหรี่ลงอีกครั้งและผู้ฝึกฝนทุกคนมองไปที่รายการอัจฉริยะด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อน ร่างกายศักดิ์สิทธิ์และร่างกายสวรรค์หลายตัวได้ปรากฏตัวขึ้นในกองกำลังระดับสูง ผู้ฝึกฝนหลายคนหวาดกลัวเพราะพวกเขารู้ว่าถนนจักรพรรดิในอนาคตคือสนามรบของอัจฉริยะหนุ่มผู้นี้ พวกเขาดูอันดับอีกครั้งและถอนหายใจ พวกเขาแน่ใจว่าหากรางวัลที่มอบให้พวกเขาทั้งหมดจะดีขึ้นมากเนื่องจากรางวัลที่ท้าทายสวรรค์ ผู้ปลูกฝังทุกคนค่อนข้างแปลกใจเพราะรายชื่อนั้นมาจากพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์เช่นกัน ตอนนี้พวกเขากำลังรออัจฉริยะสิบอันดับแรกในโลกบน ไม่ใช่แค่เพื่อรางวัลเท่านั้นแต่ยังเพื่อเกียรติและชื่อเสียงของครอบครัวของพวกเขาด้วย หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แสงเหนือท้องฟ้าก็ขยับอีกครั้งและม้วนหนังสือก็สว่างขึ้น อันดับใหม่ปรากฏขึ้น ผู้ฝึกฝนทุกคนแม้แต่สัตว์ประหลาดแก่ๆบางตัวก็มองดูรายการด้วยความสนใจและความคาดหวัง อันดับสิบ ออกัสลิวเขาคือดาบแห่งนิกายดาบอมตะเขาเกิดมาพร้อมกับร่างกายดาบสากล ความแข็งแกร่ง ขั้นที่แปดของอาณาจักรวิญญาณพลัง นิกายดาบอมตะ รางวัล เสมือนสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ อันดับเก้า ฟารากอนลองบุตรพระเจ้าแห่งเผ่ามังกรเขามีร่างมังกรทรราชสวรรค์ความแข็งแกร่ง แปดขั้นของอาณาจักรวิญญาณพลัง เผ่ามังกรโบราณ รางวัล เสมือน Emperor Blood Essence อันดับแปด เรเวนหยางศิษย์ของผู้อาวุโสคนที่สามของตำหนักลับสวรรค์ เขามีร่างกายแห่งดวงอาทิตย์สวรรค์ ความแข็งแกร่ง ขั้นที่แปดของอาณาจักรวิญญาณพลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ รางวัล กึ่งเสื้อคลุมการต่อสู้อาณาจักรจักรพรรดิ อันดับเจ็ด มอร์ฟี่เว่ยบุตรพระเจ้าของเผ่าปีศาจเขาเกิดมาพร้อมกับหัวใจปีศาจความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณพลัง เผ่าพันธุ์ปีศาจ รางวัล ยาเม็ดปีศาจหัวใจและคัมภีร์ปีศาจ อันดับหก แจสเปอร์ลินบุตรพระเจ้าแห่งตระกูลลินเขาเกิดมาพร้อมกับเลือดจักรพรรดิแห่งความโกลาหล ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรวิญญาณพลัง ตระกูลหลินอมตะ รางวัล หยดวินโลทรีลิควิด รายชื่อบนท้องฟ้ามืดลงอีกครั้งแต่ผู้ปลูกฝังทุกคนมองไปที่ทิศทางของตระกูลหลิน บทที่ สามสิบสาม สายเลือดวุ่นวาย ไอ้สารเลวเอ้ย พวกเขาไม่คาดคิดว่าในกองกำลังระดับสูงเช่น Immortal Family จะซ่อนตัวอยู่อย่างลึกซึ้ง หากไม่อยู่ในรายชื่อข้างต้นกองกำลังบางส่วนอาจจะถูกเก็บเอาไว้ในความมืด ผู้กระทำความชั่วร้ายเกือบสองคนของตระกูลลินอยู่ในรายชื่อและได้รับการจัดอันดับที่ยอดเยี่ยม สิ่งที่น่าอิจฉาที่สุดคือรางวัลสำหรับตระกูลหลิน ของเหลวจากต้นวินโลเทพ มันเป็นสมบัติที่หายากและแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่บางคนก็ยังสนใจมัน พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์นั้นช่างบ้าคลั่งที่จะให้รางวัลจริงๆ ผู้ปลูกฝังบางคนหวังว่าจะมีรายการอื่นในอนาคตเพื่อที่พวกเขาจะได้มีโอกาสแข่งขัน ผ่านไปสามวันแสงบนท้องฟ้าก็เคลื่อนตัวอีกครั้ง ผู้ฝึกฝนทุกคนเงยหน้าขึ้นมองและเห็นว่าอันดับใหม่กำลังจะปรากฏขึ้น โลกเงียบงันและอดทนรออันดับอัจฉริยะห้าอันดับแรกในอาณาจักรบนทั้งหมด พวกเขารู้ดีว่าหลังจากการจัดอันดับนี้ ทุกคนที่อยู่ในรายชื่อจะมีชื่อเสียงอย่างสมบูรณ์และจะเกิดในโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือศักดิ์ศรีของกองกำลังที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาจะรักษาไว้ อันดับห้า พระอิศวรเขาเป็นบุตรพระเจ้าของตระกูลอสุราเขาเกิดมาพร้อมกับร่างสังหารอันโกลาหล ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ตระกูลอสุราที่ซ่อนเร้น รางวัล สามแต้มแห่งกฎแห่งการฆ่า อันดับสี่ ซานลี่เขาเป็นบุตรพระเจ้าของตระกูลลี่เขามีร่างกายดาบวุ่นวายความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง ตระกูลหลี่อมตะ รางวัล Chaotic Liquid หนึ่งหยด อันดับสาม เวนิสหลี่เทพธิดาแห่งตระกูลหลี่และศิษย์คนแรกของหลอดตำหนักสวรรค์แห่งความลับ เธอเกิดมาพร้อมกับนักเรียนสองคน ความแข็งแกร่ง จุดสูงสุดของอาณาจักรเซียนราชัน พลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ ว้าว เมื่อดูอันดับด้านบนแล้วผู้ฝึกฝนทุกคนก็ตกตะลึงพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าทั้งเทพเจ้าและเทพธิดาของตระกูลหลี่จะอยู่บนจุดสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทพธิดาแห่งตระกูลหลี่เป็นศิษย์คนแรกของเจ้าแห่งสวรรค์ในพื้นที่ต้องห้าม พวกเขายังรู้ด้วยว่าทำไมตระกูลหลี่จึงแอบประกาศว่ามีเทพธิดาลึกลับในตระกูลหลี่ของพวกเขา ตระกูลหลี่และพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์มีความสัมพันธ์กันจริงๆ ตระกูลอมตะตระกูลโบราณและกองกำลังระดับสูงอื่นๆดูเคร่งขรึมพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลลี่อมตะจะเจ้าเล่ห์จริงๆ สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดคือผู้หญิงผยองสองคนจากตระกูลหลี่มาจากอาณาจักรล่างและพวกเขามีร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวทั้งคู่ แสงด้านบนเคลื่อนตัวอีกครั้งและอันดับก็ปรากฏขึ้น ผู้ฝึกฝนทุกคนมองอย่างสงสัยว่าใครคือผู้หญิงยโสสองคนที่อยู่ในรายชื่ออันดับต้นๆ อันดับสอง คาเมรอนเซียวเขาเป็นบุตรพระเจ้าของตระกูลเซียว เขาเกิดมาพร้อมกับร่างกายที่วุ่นวายโดยธรรมชาติในตำนาน ความแข็งแกร่ง ขั้นแรกของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า กองกำลัง ตระกูลเซียวอมตะ รางวัล ผลไม้วุ่นวายและผลไม้อายุยืน บูม เมื่อดูอันดับสองข้างต้นพวกเขาต่างก็ตกใจเพราะพวกเขาไม่คาดคิดว่าร่างกายที่ก่อกำเนิดโกลาหลในตำนานจะถือกำเนิดในตระกูลเซียว ยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของเซี่ยวก๊อตซันยังน่าสะพรึงกลัวอีกด้วยอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าที่มีอายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีปีศาจร่วมเพศสำหรับรางวัลชายชราเหล่านั้นที่กำลังจะตายมีตาสีแดงราวกับว่าพวกเขาจะไปคว้าผลไม้อายุยืนจากตระกูลเซียว แต่พวกเขาไม่มีความแข็งแกร่ง คุณต้องรู้ว่าตระกูลเซียวอมตะเป็นตระกูลที่ลึกลับและเก่าแก่ที่สุดนับตั้งแต่สมัยโบราณ และพวกเขาไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดเท่าจำนวนเท่าใดนอนหลับอยู่ในดินแดนบรรพบุรุษของพวกเขา ท้องฟ้าเคลื่อนตัวอีกครั้งและอันดับหนึ่งกำลังจะถูกแสดงพวกเขายังอยากรู้อยากเห็นและอยากรู้ว่าบุคคลนี้น่ากลัวเพียงใดที่จะก้าวข้ามร่างกายที่วุ่นวายโดยกำเนิด อันดับหนึ่ง อเล็กซ์ โอเรียนเขาเป็นศิษย์คนที่สองของ Heavenly Pavilion Lord เขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นด้วยร่างกายแห่งกาลเวลาและอวกาศในตำนาน ความแข็งแกร่ง ขั้นที่สามของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า พลัง พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ รางวัล ผลไม้แห่งกาลเวลาและอวกาศและของเหลวแห่งความโกลาหล ผู้ฝึกฝนทุกคนแทบจะอ้าปากค้างหลังจากเห็นอันดับ ร่างแห่งกาลเวลาและอวกาศนั้นเป็นตำนานมากกว่าร่างแห่งความโกลาหลโดยธรรมชาติ เพราะตำนานเล่าว่ามันไม่ได้มาจากโลกนี้ และยังบอกด้วยว่ามันปรากฏตัวครั้งแรกในเครื่องบินชั้นบน ทันใดนั้นพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าเด็กหญิงผยองคนนี้ก็เป็นศิษย์ของหลอดสวรรค์แห่งพื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์เช่นกัน เขาทำได้อย่างไรเพื่อค้นหาศิษย์อินวินซิลบี้เกือบสองคนที่มีร่างกายที่น่าสะพรึงกลัว รางวัลจะมอบให้ เสียงอันสง่างามดังก้องไปทั่วโลก แสงสีขาวหลายดวงบินไปยังทิศทางดิฟเฟอเรนซ์และม้วนกระดาษด้านบนหรี่ลง ผู้ปลูกฝังทุกคนมองดูแสงสีขาวด้วยความอิจฉา เพราะพวกเขารู้ว่ามันเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่อยู่ในรายชื่อ หลังจากผ่านไป ห้า ปีตำหนักลับสวรรค์จะเผยแพร่รายชื่อความงาม ยี่สิบห้า อันดับแรกที่มีอายุต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีและจะมีรางวัลมากมาย เสียงอันสง่างามดังขึ้นอีกครั้งบนท้องฟ้าซึ่งทำให้ผู้ฝึกฝนทุกคนเกิดความโกลาหล โดยเฉพาะผู้ฝึกฝนที่เป็นผู้หญิงทุกคนที่มั่นใจในความงามของพวกเขา ชนเผ่าโบราณเหล่านั้นเริ่มเตรียมตัวที่จะฟักไข่ภายใน ห้า ปีและเกิดเป็นหญิงสาวสวย พื้นที่ต้องห้ามแห่งสวรรค์ ลูก้าในห้องของเขาฟังการแจ้งเตือนของระบบด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ทำภารกิจสำเร็จ คุณจะได้รับ สาม ล้านแต้มสวรรค์ ติงเจ้าภาพแสดงความยินดีที่ได้รับศรัทธาในอาณาจักรบน และคุณจะได้รับ สาม ล้านคะแนนสวรรค์ ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่ได้รับความศรัทธามากมายในอาณาจักรส่วนใหญ่ คุณจะได้รับคะแนนสวรรค์ แปดแสน คะแนน ติงยินดีด้วย host ที่คุณได้รับดาบอาณาจักรแห่งอาณาจักร ติงยินดีด้วยเจ้าภาพที่ได้รับบรรพบุรุษสวรรค์ ติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับร่างเทพแห่งความโกลาหลในยุคแรก ชื่อ ลูก้าเซเลสเทียล ตัวตน หัวหน้าศาลาลับแห่งสวรรค์ อาณาจักร จุดสูงสุดของอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิ ฟิสิกส์ ร่างกายเทพสวรรค์ ดวงตาแห่งความจริง ร่างกายเทพแห่งความโกลาหลในยุคแรกเริ่ม คะแนนสวรรค์ สิบเอ็ดจุดห้า ล้าน สัตว์พาหนะ มังกรสวรรค์ กิเลนสวรรค์ ฟีนิกซ์สวรรค์ หมาป่าสวรรค์ พลังสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ ผู้ส่งสารจากสวรรค์ ผู้พิทักษ์สวรรค์ ผู้เฒ่าสวรรค์ สาวใช้สวรรค์ บรรพบุรุษบนสวรรค์ บัตเลอร์สวรรค์ แอสซาซินแห่งสวรรค์ ผู้รับใช้บนสวรรค์ ผู้เฝ้าประตูสวรรค์ บรรพบุรุษแห่งสวรรค์ บทที่ สามสิบสี่ ลูก้ามองข้อมูลตรงหน้าอย่างพึงพอใจ เขาได้รับคะแนนสวรรค์มากมายในครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาณาจักรมนุษย์ เขาไม่คาดคิดว่าเขาจะได้รับศรัทธามากมาย เขาใช้คะแนนสวรรค์ทันทีเพื่อปรับปรุงขอบเขตการฝึกฝนของเขา จุด ในเมืองใหญ่ดินแดนแห่งรุ่งอรุณเวนิสและคริสตัลกำลังมีช่วงเวลาดีๆในร้านสปา พี่สาวคุณรู้ไหมว่าคราวนี้คนอื่นฝึกซ้อมอยู่ที่ไหน คริสตันถามด้วยเสียงเบาขณะที่เธอนั่งสบายๆ เวนิสลืมตาขึ้นแล้วพูดเบาๆ พี่รองอเล็กซ์บอกว่าเขาจะเดินทางไปยังอาณาจักรล่างในทวีปที่แตกต่างกัน แล้วเรเวนกับน้องชายชิโนะล่ะ คริสตันถามอย่างสงสัย ผู้ชายอารมณ์ร้อนคนนั้นบอกว่าเขากำลังเดินทางผ่านสถานที่หลายแห่งเพราะเขาต้องการท้าทายผู้เย่อหยิ่งคนอื่นๆที่ซ่อนอยู่ในทุกอาณาจักรหรือดินแดนล่าง สำหรับชิโนะตัวน้อยคนนั้นเขาเป็นผู้ฝึกฝนที่ขยันขันแข็ง เขากำลังจะไปเยี่ยมชมสถานที่หลายแห่งเพื่อหาโอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าเราไม่สามารถพึ่งพาอาจารย์ได้เสมอไป หลังจากพูดอย่างนั้นเวนิสก็หลับตาลงและคริสตันก็ตกอยู่ในห้วงความคิดอันลึกซึ้ง หลังจากผ่อนคลายเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ทั้งคู่ก็ออกเดินทางสู่การเดินทาง ต่อสู้กับผู้เย่อหยิ่งคนอื่นๆ และดูว่าพวกเขาสามารถหาคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะพาพวกเขากลับไปที่ศาลาได้หรือไม่ ไม่มีเวลาสำหรับการเพาะปลูกไม่กี่ปีผ่านไปและอาณาจักรบนทั้งหมดก็สงบสุข แต่บางครั้งก็มีการต่อสู้มากมายระหว่างบุตรพระเจ้าหลายคน ในอาณาจักรตอนล่างทวีปเก้าแคว้น ทวีปนี้ถูกเรียกว่าทวีปเก้าแคว้นเพราะทวีปนี้ถูกแบ่งออกเป็นเก้าดินแดนใหญ่ และแต่ละแห่งถูกตั้งชื่อเป็นจังหวัด มีกองกำลังที่ทรงพลังหลายแห่งในทุกจังหวัด และหนึ่งในนั้นคือนิกายการต่อสู้นภาในจังหวัดทะเลสาบหยก ในนิกายที่สง่างามมากมีผู้ฝึกฝนหลายคนที่พยายามอย่างหนักเพื่อการทดสอบทางเข้าของนิกาย นี่คือสำนักสกายมาเที่ยวเซ็กวันนี้พวกเขาจะรับสมัครสาวกเป็นประเพณีที่พวกเขาจะรับศิษย์ทุกๆสิบปี บนยอดเขาในห้องโถงที่หรูหราและฟุ่มเฟือย หลายคนกำลังมองดูผู้ที่กำลังจะเข้าร่วมการทดสอบ หลังจากนั้นไม่นานการทดสอบก็สิ้นสุดลงและมีหลายคนที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น ศิษย์ที่เพิ่งรับสมัครใหม่มองไปที่ภูเขาซึ่งเป็นที่ตั้งของหัวหน้านิกายและผู้อาวุโส ชายวัยกลางคนมองไปที่ชายหนุ่มเรียบง่ายตรงหน้าแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่ระมัดระวัง นายน้อยคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับศิษย์ที่เพิ่งรับสมัครในครั้งนี้ ชายหนุ่มในชุดขาวจิบชาแล้วพูดอย่างเฉยเมย ไม่เลวบางคนจะไปถึงจุดสูงสุดของผู้เชี่ยวชาญขอบเขตความทุกข์ทรมานในอนาคต เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผู้อาวุโสทุกคนและประมุขนิกายก็ดูประหลาดใจ คุณต้องรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญขอบเขตความทุกข์ยากนั้นถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสระดับสูง หัวหน้านิกายทำไมคุณไม่เชิญพระนางและพระบุตรศักดิ์สิทธิ์มาที่นี่แล้วมาดูกันว่าพวกเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง ผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดในขณะนี้ ถูกต้องนายน้อยอเล็กซ์รอสักครู่ฉันจะให้พวกเขามาที่นี่ตอนนี้ แบรนดอนปรมาจารย์นิกายแห่งนิกายการต่อสู้แห่งท้องฟ้ากล่าว และเขาก็บอกคนรับใช้ทันทีให้โทรหาทั้งสองคน อเล็กซ์มองไปที่หัวหน้านิกายด้วยความสนใจ เมื่อวานนี้เขาบังเอิญผ่านไปในดินแดนนี้ และเขาค่อนข้างสงสัยในบางนิกาย ขออภัยที่หยาบคายพานะท่านฉันอาจไม่เห็นด้วยกับคำพูดของคุณ ฉันสามารถเหนือกว่าอาณาจักรเซียนได้อย่างแน่นอน ทันใดนั้นชายหนุ่มที่เพิ่งรับสมัครใหม่ก็พูด และทุกคนก็มองมาที่เขาด้วยความประหลาดใจและตกใจ ผู้อาวุโสหลายคนและหัวหน้านิกายก็กังวลเช่นกันในขณะนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ทราบเบื้องหลังของนายน้อยอเล็กซ์คนนี้ แต่พวกเขาก็รู้ว่าเขาแข็งแกร่งกว่าพวกเขามาก เมื่อวานนี้อเล็กซ์ลงมาในนิกายการต่อสู้แห่งท้องฟ้า ผู้อาวุโสและปรมาจารย์นิกายรู้สึกถึงรัศมีของเขา และพวกเขาก็ถามเขาทันทีแต่เพียงมองดูพวกเขาทั้งหมดก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด คราวนี้มีผู้มาใหม่ถามเขาและทุกคนต่างก็มีเหงื่อเย็นที่หลัง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชายหนุ่มคนนี้ทำลายนิกายของพวกเขา พวกเขาทั้งหมดมีชีวิตชีวาและบางคนก็ซีดเซียว อเล็กซ์มองดูคนที่พูดด้วยความสนใจอย่างมาก ชายหนุ่มมีกล้ามเนื้อนูนและเขาเชี่ยวชาญในการปลูกฝังร่างกาย คุณชื่ออะไร เขาถามเบาๆแต่เขาก็ยิ้ม ฉันชื่อคุซอมาโวพานะท่านของคุณ ชายหนุ่มพูดด้วยความเคารพแต่ท่าทางของเขากลับภาคภูมิใจ หัวหน้านิกายและผู้อาวุโสมองดูชายหนุ่มคนนี้ด้วยความกังวล สำหรับผู้ที่เป็นศิษย์ใหม่พวกเขายกนิ้วโป้งให้เขาอย่างลับๆว่ากล้าหาญและกล้าหาญ อเล็กซ์มองเขาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา เขายืนขึ้นและปรากฏตัวต่อหน้าท่าเขา โจมตีฉันด้วยกำลังทั้งหมดของคุณ หากคุณลังเลฉันจะฆ่าคุณและทำลายนิกายการต่อสู้แห่งท้องฟ้านี้ เขากล่าวอย่างจริงจัง คุซอมามองไปที่หัวหน้านิกายและผู้อาวุโสที่มีใบหน้าซีดเซียวในตอนนี้ เขากำหมัดแน่นแต่ไม่ได้เคลื่อนไหว เกิดอะไรขึ้น เจ้าคงรู้ว่าทุกการกระทำของเจ้ามีผลที่ตามมา อเล็กซ์มองเขาอย่างเย็นชาแล้วพูด คุซอมามองดูเขาด้วยสีหน้ามุ่งมั่น และออร่าของเขาก็เริ่มขึ้นจนถึงขีดสุด เขามองไปที่อเล็กซ์แล้วปล่อยหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาทันที บูม อเล็กซ์ยืนสงบนิ่งอยู่ในที่ของเขา เขาใช้เพียงนิ้วเดียวเพื่อหยุดหมัดที่เกือบจะระเบิดภูเขาทั้งหมด คุซอมามองเขาด้วยความหวาดกลัวใบหน้าของเขาซีดและมีรอยเลือดบนปากเนื่องจากช่องว่างพลังงาน แบรนดอนปรมาจารย์นิกายแห่งนิกายการต่อสู้แห่งท้องฟ้าหยิบยาเม็ดหนึ่งและมอบให้กับคุซอมาทันที ห้าห้าห้า